เราถูกสั่งให้เฝ้าศพตาชื่นคนเดียวในศาลาเงียบๆ คืนนั้นฝนพรำลงมาไม่ขาดสาย อยู่ๆ เสียงพึมพำแผ่วเบาก็ลอยออกมาจากโลงศพ อย่าให้ใครรู้ว่าเรายังอยู่ที่นี่ ขนเราลุกชันไปทั้งตัว ความเย็นยะเยือกแล่นปราดจากเท้าขึ้นมาถึงศีรษะ เราพยายามบีบตาแน่น คิดว่าคงหูฝาด แต่เสียงนั้นกลับกระซิบซ้ำๆ ชัดเจนขึ้น อย่าให้ใครรู้ว่าเราอยู่กับแก เสียงแหบพร่าคล้ายจะขาดใจ หัวใจเราเต้นระรัวจนเจ็บหน้าอก สองขามันชาไปหมด ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อจ้องโลงศพ จนรุ่งเช้าเราก็ยังจำเสียงกระซิบนั้นได้ขึ้นใจ มันฝังอยู่ในโสตประสาทเราตลอดมา ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง